ก็วันนี้มาสองงานนะงานแรกคืองานมองเรื่องยุทธศาสตร์ชาติปรับแผนแม่บทให้สอดคล้องในปี 64 และ 65 และสอดคล้องสถานการณ์โควิดในปัจจุบันด้วยนะครับก็พูดไปแล้วเมื่อเช้านี้ งานที่สองก็เป็นงานที่น่ายินดีที่ ได้รับเกียรติจากกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงทางการแพทย์อันแรกเราจะบอกแล้วว่าให้ผมเสื้อนี้ก็ใส่ นะ ในฐานะที่เราร่วมมือกันทำงานกับเขาไม่ใช่ของเขานะแต่เราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับโดยยิ่งอสมวันนี้นะครับเป็นตัวแทนมาจากภูมิภาคของเราหลายจังหวัดด้วยกันซึ่งเขาถือว่าเป็นต้นทางเป็นผู้เสียสละเป็นผู้ที่เสี่ยงภัยรัฐบาลก็ดูแลในส่วนที่เราสามารถดำเนินการได้นะครับ แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าจะเข้มงวดเช่นนี้ต่อไป เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในระลอกที่2วันนี้ทุกคนคงเห็นแล้วว่าหลายประเทศก็มีการเพิ่มเติมผู้ติดเชื้อขึ้นเป็นจำนวนมากซึ่งเป็นที่น่าเป็นห่วงเหมือนกัน ควบคู่ไปกับเรื่องของเศรษฐกิจรัฐบาลก็จำเป็นต้องแก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจไปด้วยพร้อมๆกันนะครับโอเคนะครับขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขขอบคุณท่านรองนายก อ๋อก็ยินดีครับที่ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับบ้านเมืองสู่ความสงบสุขสันติอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับที่ทำงานอย่างเสียสละและก็อดทนอดกลั้นนะครับขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับบ้านเมืองสงบสุขอย่างนี้มันก็สามารถจะแก้ปัญหาอะไรได้หลายอย่างไปด้วยกันนะครับก็ฝากไปถึงประชาชนโดยรวมด้วยนะครับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นหลักสำคัญยิ่งของคนไทยทั้งประเทศนะครับขอบคุณครับ
แต่ดูเหมือนเขาจะไม่หยุดแต่เขานัดรวมตัวที่24คะท่านนายกคะ
ก็ ติดตามต่อไปครับ
ติดตามต่อไปครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป นายก